J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งนะคะจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ค่ะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ คุณครูรุ้งนะคะจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เอ๊เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นออกกำลังกายกันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปเต้นออกกำลังกายกันเลยค่ะ
เราต้องตื่นนอนตั้งแต่เช้าทุกวัน อาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวเพื่อไปโรงเรียน เสร็จแล้วนั่งลงกินอาหารของดี ประโยชน์มากมีอาหารเช้าเพื่อร่างกายลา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 ไปโรงเรียนสุขใจ ลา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 เจอเพื่อนๆยิ่งสุขใจ ก่อนจะเข้าโรงเรียนทำความเคารพคุณครู จำไว้นะหนูหนูต้องไม่ลืมการไหว อ้าววิ่งวิ่งพร้อมจับมือเป็นคู่ใจ เข้าแถวให้เร็วไวก่อนเวลาแปดโมงเรามาเตรียมหัวใจให้เป็นเด็กดี เพราะประเทศของเราต้องการคนดี ก่อนจะเข้าโรงเรียนทำความเคารพคุณครู จำไว้นะหนูหนูต้องไม่ลืมการไหว อ้าววิ่งวิ่งพร้อมจับมือเป็นคู่ใจ เข้าแถวให้เร็วไวก่อนเวลาแปดโมงเรามาเตรียมหัวใจให้เป็นเด็กดี เพราะประเทศของเราต้องการคนดี
เคารพธงชาติ ทั้งหมด แถวตรง
ค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเรานะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เอเมื่อสักครู่นะคะ เด็กๆนะคะได้เต้นออกกำลังกายตามเสียงเพลงไหมคะ เด็กๆได้ขยับกำอ่าได้ขยับร่างกายตามเสียงเพลงไหมเอ่ยค่ะเด็กๆเมื่อเราอ่าเต้นออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งจะพาเด็กๆนะคะ ไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆนะคะ มานับเลขกันเถอะ ตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขสิบนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูตัวเลขตัวแรกกันเลยนะคะ เอ๊ะตัวแรกคือเลขอะไรคะเด็กๆด้านซ้ายมือคือเลขศูนย์ ไทยนั่นเองนะคะ ส่วนด้านขวามือเป็นเลขศูนย์อาราบิกนั่นเองนะคะเด็กๆคะเด็กๆมาสังเกตในน้ำด้วยนะคะ เลขศูนย์ก็คือจะไม่มีค่านั่นเองนะคะ เมื่ออยู่ตัวเดียวเขาก็จะไม่มีค่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรให้เด็กๆนับนั่นเองนะคะ เราไปดูตัวเลขตัวต่อไปนะคะ ตัวเลขตัวต่อไป ตัวเลขอะไรคะเด็กๆอ่าเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ เราไปดูนะคะ เต่ามีกี่ตัวคะเด็กๆ เต่าหนึ่งตัวเท่ากับเลขหนึ่ง เต่าหนึ่งตัวเท่ากับเลขหนึ่งอ่าด้านซ้ายมือเป็นเลขหนึ่งอะไรคะ ด้านซ้ายมือเป็นเลขหนึ่งไทย ส่วนด้านขวามือเป็นเลขหนึ่งอะไรคะ เลขหนึ่งอาราบิกนั่นเอง ให้เด็กฝึกนับตัวเลขอ่าแล้วก็บอกจำนวนได้ด้วยนะคะ ต่อไป เราไปนับปลากันนะคะ เด็กๆปลามีกี่ตัวคะหนึ่ง สอง ปลาสองตัวเท่ากับเลขสอง ปลาสองตัวเท่ากับเลขสองอ้าวด้านซ้ายมือเป็นเลขสองอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นเลขสองไทยนั่นเอง ส่วนด้านขวามือล่ะคะ ด้านขวามือเป็นเลขสองอาราบิกนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆฝึกนับจำนวน แล้วให้บอกเป็นตัวเลขให้ได้นะคะ ต่อไป เอ๊ะรูปอะไรคะเด็กๆ ปลาหมึกนั่นเอง ปลาหมึกมีกี่ตัวคะ เราไปนับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ปลาหมึกสามตัว เท่ากับเลขสาม ปลาหมึกสามตัว เท่ากับเลขสาม ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเลขสามไทยนั่นเองนะคะ ส่วนด้านขวามือก็คือเลขสามอาราบิกนั่นเองนะคะ อ่าไปนับกันต่อเลยค่ะ อ่ะปลาสีอะไรคะเด็กๆสีเขียวนั่นเองเราไปนับปลากันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลาสี่ตัวเท่ากับเลขสี่ปลาสี่ตัวเท่ากับเลขสี่ด้านซ้ายมือเป็นเลขสี่อะไรนะคะ เลขสี่ไทยด้านขวามือเป็นเลขสี่อะไรคะ เลขสี่อาราบิกนั่นเองนะคะ อ่ะไปดูกันต่อเลยค่ะเด็กๆอ่าปลามีกี่ตัวคะ อ่ะไปนับกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลาห้าตัวเท่ากับเลขห้า ปลาห้าตัวเท่ากับเลขห้าด้านซ้ายมือก็จะเป็น เลขห้าอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเป็นเลขห้าไทยนั่นเองส่วนด้านขวามือเป็นเลขห้าอะไรคะ เป็นเลขห้าอาราบิกนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆเราไปดูรูปภาพต่อไปนะคะ ค่ะเด็กๆไปดูกันนะคะว่าปลาในรูปภาพนี้มีกี่ตัวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปลาหกตัวเท่ากับเลขหก ปลาหกตัวเท่ากับเลขหก ด้านซ้ายมือเป็นเลขหกอะไรคะเด็กๆที่คุณครูได้นำลูกศรมาชี้ไว้ใช่แล้วค่ะเด็กๆก็คือเลขหกไทยนั่นเองส่วนด้านขวามือเป็นเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเป็นเลขหกอาราบิกนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆไปดูตัวเลขตัวต่อไปนะคะ เอเลขอะไรคะเด็กๆอ่าเลขเจ็ดนั่นเองนะคะเราไปนับปูกันนะคะ ไปนับปูกันนะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปูเจ็ดตัวเท่ากับเลขเจ็ด ปูเจ็ดตัวเท่ากับเลขเจ็ดด้านซ้ายมือจะเป็นเลขเจ็ดอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเป็นเลขเจ็ดไทยนั่นเองนะคะส่วนด้านขวามือเป็นเลขเจ็ดอะไรคะใช่แล้วค่ะเป็นเลขเจ็ดอาราบิกนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะไปฝึกนับจำนวนแล้วให้บอกเป็นตัวเลขให้ได้นะคะ ไปดูรูปภาพต่อไปนะคะเด็กๆเป็นรูปอะไรคะใช่แล้วค่ะเป็นรูปปลาดาวนั่นเองนะคะเราไปนับปลาดาวกันนะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปลาดาวแปดตัวเท่ากับเลขแปด ปลาดาวแปดตัวเท่ากับเลขแปดด้านซ้ายมือเป็นเลขแปดอะไรคะเด็กๆเลขแปดอะไรคะใช่แล้วค่ะเป็นเลขแปดไทยนั่นเองส่วนด้านขวามือเป็นเลขแปดอะไรคะ เป็นเลขแปดอาราบิกนั่นเองนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆฝึกนับจำนวน แล้วก็บอกเป็นตัวเลขด้วยนะคะ เราไปดูรูปภาพต่อไปกันนะคะ เด็กๆ อ่า รูปภาพนี้เป็นเลขอะไรคะ เด็กๆ เด็กๆยังจำได้ไหม อ่า ถ้ายังจำไม่ได้ เราไปนับปลากันนะคะ อ่า ไปนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปลาเก้าตัวเท่ากับเลขเก้า ปลาเก้าตัวเท่ากับเลขเก้า ค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเลขเก้า เลขเก้าไทยนั่นเองนะคะ ส่วนด้านขวามือเป็นเลขเก้าอาราบิกนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆคะ ให้เด็กๆฝึกนับจำนวน ให้เด็กๆฝึกทบทวนบ่อยๆด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆเรามาถึงตัวเลขตัวสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเลขหนึ่งกับศูนย์ คือเลขอะไรคะ เลขสิบนั่นเองนะคะ เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ อ่า เราไปนับปลากันนะคะ ว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปลาสิบตัวเท่ากับเลขสิบ ปลาสิบตัวเท่ากับเลขสิบ เลขสิบด้านซ้ายมือเป็นเลขสิบอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นเลขสิบไทยนั่นเองนะคะ ส่วนด้านขวามือเป็นเลขสิบอาราบิกนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกนับจำนวนแล้วก็บอกเป็นตัวเลขให้ได้นะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆสำหรับการฝึกนับเลขของเราก็ได้จบลงแล้วนะคะ ให้เด็กๆฝึกนับบ่อยๆ เด็กๆจะได้เก่งนะคะ ต่อไปคุณครูรุ้งนะคะ จะพาเด็กๆไปทำการบ้านนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำการบ้านกันนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลย เป็นแบบเรียนคุณหนูเรียนรู้เลขนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบขึ้นมาเตรียมไว้รอเลย เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือแล้ว ให้เด็กๆนะคะ หยิบดินสอแล้วก็สีขึ้นมาเตรียมไว้รอเลยนะคะ อ่าให้เด็กหยิบขึ้นมาเตรียมไว้รอเลยค่ะ อ่าเด็กๆหยิบขึ้นมาเตรียมไว้รอหรือยังคะ ถ้าหยิบขึ้นมาแล้ว อ่าให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ ให้เด็กๆนะคะ นับภาพแล้วโยงเส้นไปยังตัวเลขที่แสดงจำนวนภาพนะคะ เด็กๆคะ เป็ดหนึ่งตัวเราต้องโยงไปหาเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็ดหนึ่งตัวโยงไปหาเลขหนึ่ง เป็ดหนึ่งตัวโยงไปหาเลขหนึ่ง ต่อไปรูปภาพไก่มีกี่ตัวคะ อ่าเรามานับกันนะคะ หนึ่ง สอง ไก่สองตัวโยงไปหาเลขอะไรคะ ไก่สองตัวโยงไปหาเลข เลขสองนั่นเองนะคะ อ่าเมื่อเด็กๆโยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำอะไรคะ อ่าให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่าเราไประบายรูปภาพเป็ดกันเลยนะคะ วิธีการระบายสีนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้อยู่ในรูปภาพเพื่อความสวยงามนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการเลยค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆไประบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะ เด็กๆไประบายสีกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านในหน้าที่ ยี่สิบสอง ของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการนับภาพแล้วโยงเส้นไปยังตัวเลขที่แสดงจำนวนภาพนั่นเองนะคะ เรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เป็ดหนึ่งตัวโยงไปหาเลขหนึ่ง ไก่สองตัวโยงไปหาเลขสองนะคะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านในหน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ เด็กๆให้เด็กๆนะคะ เปิดมาหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ให้เด็กๆมาสังเกตรูปภาพ อ่า ด้านบนนี้นะคะ พระอาทิตย์หนึ่งดวงเท่ากับเลขอะไรคะ พระอาทิตย์หนึ่งดวงเท่ากับเลขหนึ่ง ดอกไม้มีกี่ดอกคะเด็กๆ อ่า ดอกไม้หนึ่งดอกเท่ากับเลขหนึ่ง นกมีกี่ตัวคะเด็กๆเราไปนับกันนะคะ หนึ่ง สอง นกสองตัวเท่ากับเลขสอง ต่อไปนะคะเด็กๆสุนัขมีกี่ตัวคะ อ่า เราไปนับกันนะคะ หนึ่ง สอง สุนัขสองตัวเท่ากับเลข เลขสองนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กผู้ชายมีกี่คนคะเด็กๆ อ่า เด็กผู้ชายหนึ่งคนเท่ากับเลขหนึ่งนะคะ อ่า จากนั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ อ่า ระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆเราไประบายสีกันเลยนะคะ อ่า เด็กๆสามารถระบายสีได้ตามจินตนาการเลยนะคะ อ่า เด็กๆวิธีการระบายสีเราต้องระบายยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ระบายให้อยู่ในรูปภาพนะคะ รูปภาพของเราก็จะได้ออกมาสวยงามนะคะ อ่า เด็กๆระบายให้สวยกว่าคุณครูเลยนะคะ คุณครูใช้เมาส์ระบาย อาจจะไม่สวยเท่าของเด็กๆนะคะ ค่ะเด็กๆเราไประบายสีกันเลยค่ะ ระบายให้สวยงามนะคะ เอ๊ะ ระบายออกนอกรูปภาพได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้เลยนะคะ เพราะถ้าระบายออกนอกรูปภาพแล้ว รูปภาพของเราจะสวยงามไหมคะ อ่า ไม่สวยงามนั่นเอง เพราะฉะนั้นการระบายสีเด็กๆต้องระบายให้อยู่ในเส้น และอยู่ในรูปภาพของเราเท่านั้นนะคะ ไประบายสีกันนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถใช้สีได้ตามจินตนาการเลยนะคะคุณครูไม่ได้กำหนดสีให้เด็กๆนะคะ แต่เด็กๆต้องระบายให้เป็นยังไงคะ อ่าให้ระบายให้อยู่ใน รูปภาพนั่นเอง อ่าเมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆมาสังเกตในส่วนที่สองนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนเครื่องหมายกากบาทนะคะทับภาพตัวเลขที่แสดงจำนวนภาพที่อยู่ข้างบนนะคะเด็กๆไปสังเกตแล้วเด็กๆก็มากากบาทนะคะรูปภาพแรกเป็นรูปภาพรูปภาพอะไรคะเด็กๆเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายเขามีกี่คนคะ อ่าเด็กผู้ชายเขามีหนึ่งคนเราต้องกากบาททับอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเราต้องกากบาททับเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปพระอาทิตย์มีกี่ดวงคะเด็กๆอ่าพระอาทิตย์นะคะมีหนึ่งดวงเราต้องกากบาททับเลขอะไรคะ อ่าพระอาทิตย์มีหนึ่งดวงเท่าอ่า ต่อไปนะคะเด็กๆพระอาทิตย์มีกี่ดวงคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะพระอาทิตย์มีกี่ดวงคะ พระอาทิตย์หนึ่งดวงเท่ากับเลขเลขหนึ่งนั่นเองนะคะเด็กๆก็กากบาททับเลขหนึ่งไปนะคะ ต่อไปสุนัขมีกี่ตัวให้เด็กๆไปสังเกตด้านบนนะคะ อ่ะไปนับกันนะคะหนึ่งสองสุนัขสองตัวเท่ากับเลขสองเพราะฉะนั้นเรากาเลขอะไรคะใช่แล้วค่ะเรากากบาททับเลขสองนั่นเอง ดอกไม้มีกี่ดอกให้เด็กๆไปสังเกตรูปภาพด้านบนนะคะดอกไม้มีหนึ่งดอกเราต้องกากบาททับเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะกากบาททับเลขหนึ่งนั่นเอง อ่ารูปภาพสุดท้ายนะคะนกมีกี่ตัวคะเด็กๆเราไปนับด้านบนกันนะคะหนึ่งสองนกสองตัวเท่ากับเลขอะไรคะ อ่าเลขสองนั่นเองเราต้องกากบาททับเลขสองนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านในหน้าที่ยี่สิบสามของเรา ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆฝึกนับจำนวนสังเกตรูปภาพนะคะแล้วก็มากากบาททับตัวเลขอ่าตัวเลขที่เด็กๆนับภาพได้นั่นเองค่ะสำหรับการบ้านในหน้าที่ยี่สิบสามของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งกันทุกคนนะคะ อ่ะเด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถไปทำย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านในหน้าที่ ยี่สิบสาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ เปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะสำหรับหน้าต่อไปนะคะ ก็คือหน้าที่ ยี่สิบสี่ นั่นเอง ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่สิ่งที่มีจำนวนเท่ากัน เด็กๆคะ ปลาหนึ่งตัวเราต้องโยงไปหาอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ปลาหนึ่งตัวโยงไปหาเป็ดหนึ่งตัวนั่นเอง เพราะว่าเขามีจำนวนที่ที่เป็นยังไงคะ อ่า ที่เท่ากันนั่นเองนะคะ ต่อไป นกมีกี่ตัวเราไปนับนะคะ หนึ่ง สอง นกสองตัวเราต้องโยงไปหาอะไรคะ อ่า ไปหาไก่นั่นเอง เพราะว่าไก่เขามีกี่ตัวคะเด็กๆ ไก่เขามีสองตัวนั่นเองนะคะ เราต้องโยงไปหารูปภาพที่เท่ากันนั่นเองนะคะ อ่า เมื่อเด็กๆนะคะ โยงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ไประบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆเราไประบายสีกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การบ้านในหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่สิ่งที่มีจำนวนเท่ากันนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆคะสำหรับการบ้านของเรามีกี่หน้าคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดสามหน้านะคะ หน้าที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบสี่นะคะ เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เด็กๆอย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ วิธีส่งการบ้านนะคะ ให้เด็กๆส่งมาที่คุณครูประจำชั้นนะคะ เพื่อที่คุณครูรุ้งนะคะ จะได้ตรวจความเรียบร้อย แล้วก็ประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันคุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยจะมาฝากถึงเด็กๆเช่นเคย ช่วงนี้นะคะ เด็กๆก็ยังมีโรคระบาดอยู่นะคะ เป็นโรคอะไรคะเด็กๆ อ่า โควิดนั่นเองนะคะ เป็นสายพันธุ์ใหม่ด้วย ให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆสวมใส่แมสให้เรียบร้อยหมั่นล้างมือบ่อยๆ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่นั่นเองนะคะ ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเด็กสำหรับการเรียนรู้ของเราวัน
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And